เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูตัว power wall นะครับที่ผม DIY ไว้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเนื่องจากว่าหน้าฝนที่แล้วเนี่ยเรา หลังคารั่วนะครับ แล้วก็มีพวกหยดน้ำละอองน้ำเนี่ยอาจจะโดนระบบเราบ้างนะครับ เป็นออกไซด์บ้างก็วันนี้มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเรา มาถอดเจ้าตัว power wall เนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมประกอบกับ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จะได้รู้อุปกรณ์ว่ามันทำยังไงนะครับ มัน work ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Bang for Buck นะครับ และนี่นะครับก็คือตัว power wall นะครับที่ผม ทำขึ้นมา DIY ขึ้นมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเราจะมาถอดอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายอุปกรณ์แต่ละชิ้นส่วนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ แต่หลักๆก็คือมีตัว แบตเตอรี่นะครับ ผมใช้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ พี ซี บี นะครับที่ดีไซน์ขึ้นมาเอง แล้วก็เจ้าตัว บี เอ็ม เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ความจุ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อยู่บนซ็อกเก็ตซึ่งมีตัว พี ซี บี โมดูลอยู่นะครับ พี ซี บี เนี่ยผมทำเป็น พี ซี บี โมดูลนะซึ่งมันก็จะวาง stack stack เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมานะครับ เป็น tower นั่นเองนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ บน พี ซี บี เนี่ย อ่ามันจะมีใส่ได้ทั้งหมด สองด้านเนาะด้านบนกับด้านล่างนะครับ หนึ่ง พี ซี บี เนี่ยมันจะใส่ได้ ยี่สิบหก ก้อนนะครับ ก็คือฝั่งละ สิบสาม ก้อนนะครับ สิบสาม สิบสาม เอส เนี่ยรวมกันก็จะได้ประมาณ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถัดไปครับเป็นตัว บี เอ็ม เอส ซึ่งอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ติดตั้งไว้ที่ตรงกลางเลย บี เอ็ม เอส เนี่ยสเปค คือ สิบสาม เอส สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ สองร้อย แอมป์เนี่ยเป็นกระแส output นะครับ ส่วนกระแสชาร์จเนี่ย ชาร์จได้ที่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ถัดจาก บี เอ็ม เอส ลงมาก็จะเป็นฟิวส์แล้วก็ตัวเบรกเกอร์นะครับ ตัวฟิวส์เนี่ยผมใช้ สเปคอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ให้มันตัดก่อน บี เอ็ม เอส นะ ถ้าเกิดว่าเพราะเพราะว่าผมใช้ไฟแต่ละครั้งเนี่ยดึงมันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเพจตรงนี้ก็เป็นเพจที่เราเอาไปใช้งานนะครับ หรือว่า ชาร์จไฟเข้านั่นเองครับ จะเห็นว่า ตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยผมผมเอาไว้ตรงกลาง tower เลยนะครับ เนื่องจากผมต้องการให้กระแสไฟเนี่ยมันไหลแบบเสมอกันนะครับ จากข้างบนลงมา ลงมาตรงกลางแล้วก็จากข้างล่างขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่แบบสมมติผมติดไว้ข้างบนสุดเลยเนี่ยจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็ ผมคิดว่า กลัวไฟมันจะไม่เสมอกันนะผมก็เลยดีไซน์ให้มันอยู่ตรงกลางเลย มันจะได้ balance นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมถอดทำความสะอาดกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะตัวแบตเตอรี่โมดูลออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพ ตัวโมดูลกันครับ ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ย จริงๆผมว่ามันก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีรอยช็อตหรือว่ามีการบวมของแบตเตอรี่ใดๆนะ นี่ครับ อืม แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีฝุ่นเกาะนะครับ ด้านบนของ พี ซี บี เนี่ยก็ค่อนข้างเกอะเลยนะครับ ฝุ่นเกาะ แล้วก็ตัว พี ซี บี เนี่ยครับ ด้านที่บัดกรีเนี่ยก็จะมีคราบ เป็นคราบเหมือนคราบน้ำ ครับ เป็นออกไซด์เกาะเนี่ย เนี่ย นี่ขานี้นี่ครับ เหมือนเป็นสนิมเนาะ ก็เดี๋ยวแกะออกมา ทำความสะอาดดูครับ ผมจะใช้ไขควงแบนเล็กแบบนี้นะครับ แต่ผมจะพันเป็นเทป กันไม่ให้มันคมนะครับ ไป เดี๋ยวเกิดแบบไปสแคตกับตัวแบตเตอรี่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมแกะแบตเตอรี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองวัด ระดับแบตเตอรี่นะครับว่า ตอนนี้มันอยู่ที่กี่โวลต์เนาะแต่ละก้อน สามจุดแปดสาม นะครับ สาม สอง สาม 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 โอเคครับ จากที่วัดแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ย อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ก็ตัวโวลต์เนี่ย ห่างกันโวลต์ diff กันไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง เองนะครับ เมื่อกี้ที่วัดก็ประมาณ สามจุดแปด หนึ่ง ถึง สามจุดแปดสาม เนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ก็เดี๋ยวต่อไป เรามาทำความสะอาด ตัว พี ซี บี ตัวบอร์ดตัวนี้ครับ
A few moments later.
เดี๋ยวขอพูดถึงดีไซน์ตัว พี ซี บี นิดนึงนะครับเผื่อเป็นไอเดียนะให้กับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ โจทย์แรกเนี่ยที่ผมทำตัว พี ซี บี ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคือผมต้องการจะประกอบแบตเตอรี่นะครับเป็นโมดูลขึ้นมานะครับแต่ผมไม่อยากที่จะไปบัดกรีตัวแบตเตอรี่นะครับหรือว่าใช้เป็นตัว Spot Welding นะครับก็เลยเป็นตัวซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวโมดูลเนี่ยมันจะเป็นโมดูลละ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ในตัวโมดูลเนี่ยมันก็จะมีตัว connector นะครับ connector ตัวนี้เนี่ยจะออกไปที่ตัว บี เอ็ม เอส นะครับเพื่อไปเช็คในแต่ละเซลล์นะครับแล้วก็จะมีตัวขั้วลบขั้วบวก สำหรับต่อกับโมดูลอื่นๆนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับก็จะเจอกับ ฟิวส์นะครับสองด้านเลย เพื่อ protect นะครับ ฟิวส์เนี่ยผมใช้สเปคอยู่ที่ แปด แอมป์นะครับเนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมใช้เนี่ย ก็คือสเปคมันอะ discharge ได้ max สุด สิบ แอมป์นะครับก็เลย ใช้ฟิวส์ที่ แปด แอมป์แล้วก็ pad ตรงนี้นะครับเป็นเป็น pad ฟิวส์นะครับสำหรับแต่ละเซลล์เลยนะครับก่อนที่จะไป บี เอ็ม เอส ก็คือผมใช้เป็นดีไซน์เป็น พี ซี บี เป็น tag เล็กๆนะครับคือทนกระแสได้แบบหลักมิลลิแอมป์นะครับ เผื่อว่า โมดูลไหนมันมีปัญหาหรือว่าเซลล์ไหนมันช็อตหรือว่า overload เนี่ย เส้นตรงนี้มันก็จะขาดไปเลยนะครับมันก็จะไม่ไม่ไปกระทบกับโมดูลอื่นๆที่เราต่อซ้อนๆกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีข้อดีตรงนี้ครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ย วิธีการทำความสะอาดนะครับที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะผมก็จะใช้แค่ ผ้านะครับ เช็ด ฝุ่นที่มันเกาะออกแค่นี้ก็พอนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดนะครับ ตัวโมดูลที่เหลือก็เดี๋ยวเรามาลองประกอบ test กันดูครับ โอเคครับเพื่อนๆตัดคลิปมาดูตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมประกอบตัว power wall เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆผมได้ไปสั่งเจ้าตัวนี้มาครับเป็น hybridinverter นะครับขนาด หกจุดสอง เค วัตต์นะครับของ Powermeter ครับซึ่งผมก็รอของเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์นะครับนี่เพิ่งได้ของมาเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะก็เดี๋ยวเรามาแกะ test กันนะครับโดยผมจะ test กับ ต่อกับตัว power wall นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปต่อกับโหลดที่เป็น แอร์ หนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้รีวิวเจ้าตัว inverter ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อสายไฟให้พร้อม test ครับก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอน test กันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะผมก็ ทำการ ต่อสาย เอ ซี นะครับที่ออกจากตัวอินเวอร์เตอร์มาเข้าแอร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์นะครับ อ่า นี่ตรงนี้นะเดี๋ยว อ่ะนี่ตรงนี้นะครับ ไฟมานะครับ สองร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะโอเคไฟมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ วัดแอมป์ด้วย หนึ่ง ตอนนี้คอมรันอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหก แอมป์นะครับ เจ็ดจุดหก แอมป์นะ แอร์เปิดเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ข้างในครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าจอตัวอินเวอร์เตอร์กันนะครับเดี๋ยวมาลองวัดฝั่งนี้นะ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า แอร์เนี่ยกินอยู่ หนึ่งจุดหก เค วัตต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามารับวัดแอมป์ฝั่งนี้กัน ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่นะ เมื่อกี้วัดข้างนอกได้ เจ็ดจุดหก นะครับ ลองวัดข้างใน อ่ะ ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ พอๆกันนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมลองวัดก่อนที่จะสตาร์ทแบตเตอรี่นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า โวลต์นะตอนนี้พอ run เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เค วัตต์เนี่ยก็ แบตเตอรี่ลดมาเหลือ สี่สิบแปดจุดหก โวลต์นะครับก็ run แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ได้สบายๆครับก็กินอยู่ประมาณนี้ครับแอร์ หนึ่งจุดหก เค ครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับจากผล test เมื่อกี้นะครับก็ผมเปิดตัวแอร์นะครับก็ แล้วก็ run ตัวระบบทั้งหมดนะครับก็แอร์ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะตัว power wall แล้วก็ inverter ก็สามารถ run ระบบได้นะครับ run แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัว power wall เนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ใช้งานมาอยู่แล้วแหละผมก็รู้ว่ามันโอเคมันใช้งานได้แล้วแต่ทีนี้ผมเพิ่งสั่งตัว inverter มานะครับผมก็อยากจะลอง test กับตัว inverter ใหม่ของผมนะครับ ก็สรุปว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับ ในอนาคตนะครับคือผมจะเอาตัว power wall ที่ผมทำนะครับที่เอามาทำความสะอาดใหม่เนี่ยแล้วก็ตัว inverter เนี่ย จะเอาไปทำเป็นตัว backup ห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนดูแล้วมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา Bang for Buck ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ